Fake news 全部どこから来たのそのエビデンス辛いのはみんな同じって話だから Make me love 笑わせてよできないって言い訳。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับเดี๋ยวกูจะทำเสียงซ้อนต่อไปเนี่ยโอ้ โอเคโอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะซึ่งวันนี้แล้วก็มาอยู่กับผมว่า SkyKingCasTer แล้วเราก็มาอยู่ในเกม Roblox และอยู่ในแบบที่ชื่อว่า Attack on Titan Freedom Awaits นะครับนะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะคืออังกฤษอ่อนมากเลยครับนะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาแค่คนเดียวนะซึ่งคนอื่นตอนนี้ก็ยังไม่ว่างนะครับนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นแบบ Attack on Titan ที่แบบว่าผมอาจจะตั้งนานแล้วแต่ว่าคือไม่มีเวลาอัดนะครับนะทั้งติดธุระทั้งอะไรนะครับนะแล้วก็กราบขออภัยสำหรับการที่แบบลงคลิปช้ากันด้วยนะครับนะถ้าผมพูดเร็วยังไงก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับนะครับเราไม่พูดช้าแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับนะ ก็ก่อนเล่นเกมเราก็แบบเอ่ออะไรกดที่คีย์เหรอเพื่อกด enter นะโอเค ซึ่งเกมนี้ผมก็ได้ลองเล่นแล้วนะครับนะสักแป๊บนึงนะครับนะ นะก็คือดูแถบตรงนี้ดูคลิปไม่ได้นะครับนะลองเล่นละซึ่งเป็นภาพที่สวยมากดูดิ โอ้โหดูนะ ดูแบบแค่หน้าตัวเกมก็แบบสวยแล้วเออเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะ ตอนนี้คือรู้สึกว่าเพลงเศร้ามากมันจะติดลิขสิทธิ์ไปที่หานะครับนะ โอเคผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับนะโอเคครับก่อนที่เราจะเล่นเกมเราก็ต้องแบบสร้างตัวละครก่อนใช่ไหมเออนี่ไงมันก็มีอยู่เนี่ย creator นะครับนะ creator นะครับนะเราไปสร้างตัวละครกันก่อนแล้วครับนะซึ่งตัวละครผมก็ได้สร้างไปที่เรียบร้อยครับนะตัวละครผมก็จะประมาณนี้ครับผมนะ นี่ทำกำใหญ่ร้อนน้ำบึก อะไรวะเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวก็แต่งอะไรได้เยอะแยะเลยครับนะ อันนี้ได้เป็น game pass นะครับนะพวกตาเนี่ย รู้สึกน่าจะเป็น game pass นะเออ ไม่ใช่ game pass เนี่ยมัน อันนี้มัน unlock อยู่เออมัน unlock อยู่เนี่ย ผมชอบตาอย่างเงี้ยเออเท่แล้วเนี่ย <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับนะได้อยู่เออเนี่ยโอเค นี่แหละได้อยู่นะครับนะโอเคแต่ผมแต่งแบบเดิมดีกว่า อันนี้ เดี๋ยวขออธิบายไม่ไม่ สั้นๆนะก็คือตรงนี้จะเป็นการแต่งตัวผม อ่าพวกนี้แต่งตัวร่างกาย ส่วนนี้กระเป๋าเหรอน่าจะเป็นพวกอ๋อพวกแว่นตาพวกอะไรนี่ครับนะพวกของเนี่ยอยู่ตกแต่งหน้าเรานะ อันต่อไปที่เป็นสมุดน่าจะเป็นพวกชื่อปะเออน่าจะพวกชื่อนะนะผมขอ first name ว่าสกายคิงแล้วกันอ่ะได้ไหม อาจจะได้แหละอันนี้น่าจะเป็น อ่าชื่อที่มันต้องสุ่มปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมนะใครที่รู้ก็บอกได้นะส่วนอันต่อไปก็น่าจะเป็น skin นี่ไงบัตรลายนี่ไง สุ่มสุ่มชื่อแล้วผมขออนุญาตสุ่มชื่อแป๊บนึง อ่ะสุ่มโอเคสุ่มละ ได้ตระกูลอะไร เฮ้ย ได้ตระกูลอะไรวะเนี่ย ตระกูลเดิมเหรอ ก็ได้ตระกูลเดิมเนี่ยเอ้ยหลังจากที่เราเสร็จแล้วเราก็ไปกดที่ save นะผมนะ โอเค นี่มาแล้วแล้วก็ไปกดที่ play ต่อครับนะ แล้วก็ให้เลือกเฮ้ยมีแต่ก่อนผมมาเล่นมันก็ยังไม่มีเนี่ยนะ มันเพิ่งมีแล้วเนี่ยโอ้มี training map ซ้อม ไอเจนฟอร์เรสอ่านผิดเลยเนี่ยอ่านผิดก็ต้องขอไปนะเนี่ยลานป่าชิคกันชิน่าอ๋อในกำแพง อันนี้น่าจะเป็นเอ่อใน ภูเขาที่ราชาอยู่ปะ The First King อยู่อะเออนะ นี่เอาเลยผมไปเชื่อมชาติดีกว่าได้ง่าย แล้วก็เพย์แบบ สาธารณะนะครับนะโอเค แล้วผมจะตัดเข้าไปตอนที่เข้าไปในเกมเลยนะครับผมนะ โอเคนะผมนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมรู้สึกว่ามันมีที่ปิดเพลงไปเนี่ย เฮ้ย คือเพลงเศร้ามากเลยจริงเลย โอ้ วันนี้ที่ปิดเพลงไหมเนี่ย ปิดเพลงตรงไหนวะเนี่ย อันนี้อีมูด นั่นเป็นท่าทาง ไม่มีที่ปิดเพลงเหรอ แต่ตอนผมเล่นรู้สึกว่าปิดเพลงได้นะ โอเค เดี๋ยวสีก็สีเดี๋ยวผมขอปิดก่อนแป๊บนึงโอเค อ่าซึ่ง map นี้เป็น map ของไททันทุกคนน่าจะรู้ก็คือ Attack on Titan มาจากอนิเมะอ่าจากค่ายดังหนึ่งนะครับนะซึ่งก่อนอื่นเลยแล้วก็จะมาสอนวิธีการเล่นแบบคร่าวๆกันเลยครับนะผมก็ได้ลองเล่นครับว่าการเล่นแบบคร่าวๆนี้ตรงนี้คือจะเป็นที่เติมแก๊สนะครับนะส่วนนี้จะเป็นที่เติมใบมีดนะครับผมนะ ซึ่งเวลาเราจะเนี่ยเราไปงี้เราเกิดมาแล้วเราไปไหนไม่ได้ให้เรากดอ่าเลขหนึ่งนะครับนะซึ่งเราไปอ่าเราไปอะไรไม่ได้ใช่ไหมเรากดเลขหนึ่งปุ๊บมันจะชักไอ้ตัวนี้มาแล้วเราก็เอามีดอ่ะเอาตัวเนี้ยใส่มีดอ่ะในเรื่องนี้โคตรเท่ โอ้นะครับผมนะเวลากดวิ่งแล้วก็กด W สองครั้งนะครับนะนี่เป็นการวิ่งท่านารูโตะเพลงมาเนี่ยเนี่ย <laughs> แล้วผมนะโอเคนะผมนะ ซึ่งวิธีต่อไปในการเล่นก็คือ การที่เราดึงสลิงอ่ะเออให้กด Q กับกด E นะครับผมนะ Q จะเป็นฝั่งซ้ายส่วน E จะเป็นฝั่งขวานะครับผมนะแล้วจะเสียงทำไมเนี่ย แล้วผมนะนี่ก็ประมาณนี้ผมนะปุ๊บ Q ปุ๊บนี่นะผมนะคือจะเป็นการดึงสลิงตรงนี้ส่วน E ปุ๊บนี่เป็นฝั่งหนึ่งของขวานะผมนะซึ่งเราจะให้เพิ่มความเร็วในการเราดึงยังไงครับก็คือการกด spacebar นะผมนะดึงความเร็วนะสมมติเราเปิดไปปุ๊บกด spacebar ปุ๊บเนี่ย เนี่ยโอ้โคตรสวยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ขอชมเลยนะเนี่ยนะครับผมนะนะครับเนี่ยคือวิธีการนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะ ส่วนผมที่ผมรู้วิธีเล่นไงคือผมได้เล่นแบบคร่าวๆก่อนที่มันจะเป็นเมืองแยกเมืองให้นะครับผมนะซึ่งคิวผมก็ ไม่ได้ขยับอะไรนะแค่สามสิบหกคิวยี่สิบเจ็ดนะอันนี้คือช่วงแรกๆคือตายบ่อยมากเลยครับผมนะ บอกไว้เลย คือแต่ว่าที่ผมตายไม่ใช่เพราะอะไรคือผมปล่อยมันฆ่านะเพราะตอนแก๊สหมดนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับนะซึ่งส่วนวิธีการเล่นก็ง่ายมากก็คือฆ่าไททันไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเกมมันเป็นยังไงแต่ที่รู้เอ้ยเดี๋ยวจุดประสงค์เกมก็คือการฆ่าไททันเปล่าวะเออเราเป็นทีมหน่วยสำรวจนะผมนะนี่ไททันอะเออ เนี่ย ไททันหน้าตาอย่างนี้เหรอวะส่วนการฆ่าเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับในอนิเมะก็น่าจะบอกอยู่แล้วก็คือว่าเราต้องฆ่าไปที่ท้ายทอยใช่ไหมเออตรงข้างหลังมันอะ หลังตรงสันคอมันอะตรงเนี้ยเออนะผมนะ เนี่ยบินไปปุ๊บ ปึ้งสี่พันสามร้อยเอาโดนแขนเหรอไม่นะไม่นะเออแล้วมันจะมีให้กดให้เร็วๆนะผมนะถ้าใครอยากรอดอ่ะเออ <laughs> ไม่รอดอยู่เดียวจริง <laughs> ไม่รอดอยู่เดียวผมนะ เอ๋ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแบบอ่าฆ่าไททันด้วยนะผมนะก็คือ เออจากอุตส่าห์มาเล่นทั้งทีนะแบบนี้นะผมนะที่ผมอาจจะอาจจะนานแล้วจริงๆแต่ตามที่บอกในต้นคลิปก็คือ ไม่มีเวลาว่างนะผมนะก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะนะเนื่องจากว่าติดธุระติดงานเยอะแยะมากเลยนะสำหรับปีนี้นะ ก็แบบนั่นเราก็แบบอ่ามปลายแล้วเนาะนะผมนะ ก็ต้องทำใจ <laughs> นะผมนะคืองานเยอะจริงเนี่ยมีคนฆ่าไปแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยที่มีคนฆ่าได้เท่าไหร่แล้วเยอะสูงสุดเนี่ยคิว ฮะ ฆ่าได้กันเหรอ อ๋อนี่ไงคิวสี่นี่ไง ยี่สิบสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด อ๋อนี่ไง ร้อยร้อยสิบสองก็มีอ่ะบางคนอ่ะเออ อย่างเยอะนะผมนะอย่างเยอะ <laughs> เลอะเอียอะไรเยอะนะผมนะ โอ้นี่โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีฆ่า <laughs> พูดหลายรอบแล้วนะวันนั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีฆ่านะนะ ส่วนวิธีฆ่าไททันก็แบบอ่าง่ายมากเลยนะนะสำหรับในสไตล์ผมนะก็คือ ฆ่าแบบรวดเร็วอ่ะอ่าเราหาตัวไททันก่อนแบบนึง <laughs> เนี่ยเนี่ยเห็นไททันตรงนี้ไหมครับนะปกติเว้ยถ้ามันหลังๆแล้วมีคนรอบปุ๊บก็ฟันท้ายทอยไปเลยเอาฟันไม่โดนฟันมืด <laughs> ไว้สอนเขาที่ไม่เป็น ถ้าเป็นไม่ได้คือ เนี่ยจะให้ฟันตรงหัวปุ๊บปึ้มอ่ามันจะแสบตาปุ๊บ แสบตาแสบตาปิดตามันไม่เห็นนะครับนะปิดตาปุ๊บแล้วก็เอาไปข้างหลังปุ๊บ ปึ้งฟันไปนี้แต่ว่าเราต้องทำ damage พอสมควรนะผมนะ คือเราต้องไปวิ่งไกลๆแบบฟันเหมือนรีวายอ่ะเออนะผมนะ <laughs> จริงๆนะคือเนี่ยเนี่ยมันเรามันคือเราสามารถฟันเนี่ยมันไม่มีแขนได้เว้ยเออแต่มันเหยียบเราได้เอาจริง แต่ถ้ามันไม่มีแขนคือมันจะง่ายง่ายขึ้นมากเลยนะเนี่ยเราบิดไปปึ้ง เนี่ยคือคนทำ damage ไว้อ่ะคือมันเหลือเลือดแค่นี้เดียวเราก็ฆ่ามันได้เลยอ่ะเออ นี่มัน <laughs> รีไฟเวอร์ชันเลยวะเนี่ย โอ้โหรีไฟกู คุณแม่สมออน ลำออนหรือสมออนวะลืมแล้ว ดับนะไม่ได้ดูนานแล้วไอ้แถวท่านเพิ่งมาดูตอน final season เอาง่ายคือดูจบไปตั้งนานแล้วนะครับผมนะ <laughs> ช่างเถอะนะผมนะโอเคเรามา สอนวิธีฆ่าไททันแบบสำหรับมือใหม่กันด้วยกันเลยดีกว่า <laughs> กันด้วยที่อะไร กันเลยนะผมนะสำหรับผมผมเล่นช่วงแรกผมก็จะเล่นแบบง่ายๆนะนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราเห็นตัวไททันใช่ไหมอ่า แล้วก็กดไปกด Q ไปที่หน้ามันให้ได้ปุ๊บปุ๊บปึ้งฟันตา แต่ว่าต้องทำ damage ให้พอสมควรนะถ้าเกิดจะทำตามันเอ้ใช่ไหม ก็ไม่นะเนี่ยพุ่งไปนี่ก็น่าจะได้แล้วเนี่ย พุ่งไปปุ๊บแล้วเราก็ไปที่ท้ายคอยใช่ไหมครับแล้วก็ดึงตรงนี้ดึงปุ๊บคือไอ้ไททันเกมนี้มันดีที่นึงว่ามันมันนานยืดได้มันนานอยู่ครับนะเนี่ยเรามาตรงนี้ได้ปุ๊บปุ๊บดึงกลับ ดึงกลับไม่ได้ เราใช้ step ผมก่อน <laughs> ต้องทำอย่างเงี้ย step ผมอะ ปึ้ง เป่า เนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยเวลาผมเล่น <laughs> มันเลยเปลืองแก๊สไงครับเนี่ย โอ้โหโดนแดกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนเขาเล่นแต่โดนแดก <laughs> ยังไงเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยผมรู้สึกว่าเกมนี้มันแบบดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า gameplay มันดีนะเอาจริงเออ gameplay ทำรูปแบบออกมาสวยพอสมควรเลยครับนะแล้วก็ ทั้งทั้งภาพกราฟิกแบบโอเคอลังการเลยครับเดี๋ยว ขอเปิดแป๊บนึง โอ้ติดลิขสิทธิ์แล้วผมนะคือสำหรับผมภาพมันเอ้ยออกมาสวยมากเลยผมก็ไม่นึกว่าอันนี้มันจะเป็นเกม Roblox หรือเปล่า <laughs> ที่แรกเขาไม่เฮ้ยกูเข้ากิจเกมหรือเปล่าวะเนี่ยก็เลยดูดีอ๋อไอ้สี่เหลี่ยมนี่ Roblox แน่นอน ไม่ใช่ Minecraft นะ Minecraft รู้ว่าสี่เหลี่ยมแต่แต่คนละสี่เหลี่ยมนะผมนะเอ้ยก็สี่เหลี่ยมเดียวกันเปล่าวะ เ<laughs> ล่นอะไรของกูปะเนี่ย นะผมนะ ก็คือสำหรับผมแล้วเกมนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ ทำออกมาใช้ได้เลยครับนะเกมฟรีนะสำหรับเกมฟรีเนี่ย ใช้ได้เลยเอาไปเกมไปขายเป็น Robux เลยก็ได้ครับนะเกมนี้ เอาจริง ภาพออกมาสวยนะแต่คือ ผมคงถ้าเกิดขายเป็น Robux ผมคงไม่ได้เล่นนะเอาจริง <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว ทั้งตอนนี้ก็แบบเราติดเรียนนะผมนะ คือผมกราบขออภัยกันด้วยนะสำหรับผมคลิปช้าติดเรียนติดอะไรเยอะมากเลย ก็ไม่ตายวะ เอานะท่านผู้ชม ตัวขาตัวตาย ผมมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออครับลืมบอกไปวิธีการเช็คแก๊สให้เรากด R ค้างนะครับมันจะมีแก๊สบอกเปอร์เซ็นต์ว่าแก๊สเท่าไหร่ตอนนี้ผมก็เจ็ดสิบห้า เพราะตายบ่อยมาก <laughs> นะผมนะทั้งผมรีวิว <laughs> ทั้งนี้นะครับนะ แต่ gameplay ก็คือถือว่าสนุกมากเลยนะครับนะเอาจริง ไม่ทันละปล่อยตายปล่อยตาย กู reset ได้กู reset แล้วเนี่ย <laughs> นะผมนะคือรู้สึกว่า gameplay ก็ทำออกมาสวยมากเอาจริงนะ เนี่ยเออ ไม่นึกว่าจะออกมาแบบสวยมาแบบเล่นได้ขนาดนี้นะเอาจริงเกม Roblox เฮ้ยเกม Roblox ทำได้ขนาดนี้เลยนะเว้ยเออลองคิดดูสิในอนาคตอาจจะแบบ <laughs> ภาพสามมิติแบบมี cutscene บ้างตอนฟันไททันน่ะ เป็นของแบบค่าย Bandai ออกมาทำ <laughs> ค่าย Bandai สำหรับคนที่สงสัยว่าค่าย Bandai คืออะไรเป็นค่ายเกมหนึ่งนะครับนั้นอ่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คือผมรู้สึกว่าค่าย Bandai จะทำเกมแนวอนิเมะเยอะมากเลยนะ อย่างเช่นเกมที่แบบกราฟิกที่สวยอย่างนี้ก็ Jump Force ประมาณเนี้ยพวก อ่า Sword Art Online นะครับนะ <laughs> ออนไลน์ออนไลน์นะครับนะคือแบบเออทำมาออกมาสวยมากเลยนะ ส่วนที่เกม Roblox เลยนะเว้ยเออ เป็นเกมที่ไม่รู้ว่าแพลตฟอร์ม <laughs> แพลตฟอร์มกูจะพูดผิดเยอะทำไมเนี่ยแพลตฟอร์มมันแบบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแบบก็จะผมแบบนึกว่าเอ้ยอาจจะแบบ ไม่สวยก็ได้ที่จริงก็ติดตามอยู่ครับแต่ว่านึกว่าจะขายเป็นเกมแบบแนว Robux ไงเออก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอออกมาปุ๊บเชี่ย นี่มันเกมฟรีอู้เลยนะครับนะ ก็เลยลองมาเล่นดูภาพมันสวยจริงนี่ แต่ผมมาเล่นก็คือแบบมันก็เหลือประมาณนิดเดียวนะเอ้ยแล้วกูจะพูดทำไมมันเราต้องพูดถึงเกมดิเออ ซึ่งตัวเกมผมบอกเลยว่าโอเคภาพสวยมีภาพเพลงประกอบโอเคใช้ได้ครับนะ ส่วนกราฟิกผมรู้สึกว่าจะไม่แนะนำสำหรับคนที่สเปคคอมแบบต่ำๆที่ไม่สามารถเล่นได้นะครับนะ อ่าอย่างเช่นผมก็พอเล่นได้นะผมก็ไม่ได้ดีมากเด่นมากนะครับนะของผมก็แบบพอใช้ได้ระดับหนึ่งนึงนะครับนะระดับหนึ่งนะครับนะ ไม่ใช่สิเออระดับหนึ่งนะผมนะ โอเคแค่ครับครั้งหนึ่งละ นะผมนะ ก็รู้สึกว่าภาพมันก็สวยอะจริงแต่ว่ามันกินสเปคไปนิดนึงนะไม่ได้เยอะเลยล่ะ น้องผมเล่นไม่ได้เลยอะเอาจริงเขาชวนมาเล่นด้วยนะครับบางคนน้องเตี้ยเออ นะผมนะ โอเคนะผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรเยอะละก็แค่มารีวิวตัวเกมให้เฉยๆนะแล้วก็เล่นเกมให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ เออเออผมลืมไปว่าวิธีการไต่สลิงก็เนี่ยให้เรากด Q มามาเนี่ยเอ้ยจะพูดทำไม โอเคนะผมนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ มารีวิวตัวเกมให้ดูเฉยๆที่อาจตั้งนานละแต่ลืมลืมอ่านนะมันคือไม่ใช่หรอกมันติดงานนะผมนะก็ถ้าลงคลิปช้ายังไงก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับนะอาจจะลงคลิปอาทิตย์ละครั้งหรือ อาทิตย์หนึ่งอาจจะลงประมาณสองครั้งนะครับผมนะก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะผมนะ โอเคนะผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ไปละนะครับนะก็คือโปรคลิปอาจจะเหงาไงก็ต้องกราบขออภัยนะโอเคครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นแบบอะไรหรือเล่นยังไงก็ แน่ล่ะรีวิวอะไรก็ฝากบอกใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับได้แต่ผมก็จะรีวิวให้ส่วนการไลฟ์น่าจะประมาณในเสาร์อาทิตย์หน้าผมนะผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ถ้าเกิดไม่ติดธุระนะผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ See you again next time จ้าบ๊ายบาย